ไปแล้วนะครับสำหรับเทศกาลกินเจเมืองพัทยาประจำปี 2554 นะครับซึ่งในปีนี้นะครับบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวครับโดยทางเมืองพัทยานั้นได้จัดงานประเพณีถือศีลกินเจสุดยิ่งใหญ่นะครับระดมเชฟทั่วภาคตะวันออกทำข้าวผัดทิพย์9มงคลกระทะยักษ์นะครับแจกจ่ายให้กับสาธุชน โดยในปีนี้นะครับพบว่ามีฝูงชนเข้าร่วมงานจำนวนกว่าหลายพันคนทีเดียวครับ
นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานาย Chanyut Hengตระกูลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายชวลิตแสงอุทัยนายอำเภอบางละมุงคณะสมาชิกสภาเมืองพัทยากลุ่มการเมืองท้องถิ่นและคณะกรรมการมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานนาเกลือค่ะเข้าร่วมพิธีการรับขบวนกิ้วห่วงฮุกโจ้ขบวนอัญเชิญเทพยดาคณะสิงโตมังกรทองและสาธุชนที่เดินทางเข้าร่วมสู่ประพิธีบริเวณด้านหน้ามูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานนาเกลือเพื่อทำพิธีเปิดงานเทศกาลกินเจเมืองพัทยาประจำปี 2554 อย่างเป็นทางการท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปที่ร่วมถือศีลกินเจหรือเจอิวจำนวนกว่า 5,000 คน สำหรับขบวนดังกล่าวนะคะได้เริ่มขบวนออกจากชายหาดแหลมบาลีไฮพัทยาใต้ผ่านมาตามแหล่งชุมชนในพื้นที่ถนนพัทยาสาย 2 และสาย 3 เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสในการกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเคลื่อนขบวนนะคะเข้าสู่ประรำพิธีจากนั้นนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้ร่วมกับกลุ่มเชฟจากชมรมเชฟภาคตะวันออกเพื่อร่วมประกอบอาหารข้าวผัดทิพย์9มงคลกระทะยักษ์ซึ่งมีส่วนผสมของข้าวนะคะน้ำหนักรวมกว่า 400 กิโลกรัมและเครื่องปรุงที่เป็นสิริมงคลจำนวน 9 อย่างอาทิเก่ารักเม็ดบัวพริกหยวกเป็นต้นค่ะก่อนทำการแจกจ่ายให้กับสาธุชนและประชาชนที่เดินทางเข้าร่วมงานจำนวนกว่า 5,000 ที่พร้อมกับการแจกจ่ายลูกซิ่วท้อปลุกเสกจำนวน 5,000 ลูกให้กับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ สำหรับเทศกาลกินเจเมืองพัทยานะคะจะจัดไปอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมนี้รวมระยะเวลา 10 วันโดยตลอดระยะเวลาของการจัดงานจะมีการประกอบพิธีตามประเพณีโบราณนะคะได้แก่การสวดมนต์การถือศีลการปล่อยสัตว์สะเดาะเคราะห์เป็นต้นขณะที่ในบริเวณงานยังได้จัดให้มีการแสดงมหรสพต่างๆมากมายค่ะรวมไปทั้งการจำหน่ายอาหารเจแก่ผู้ที่ร่วมถือศีลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยการกินเจในปีนี้นะครับก็